ให้กูเข้าไป เอ้ย มึงเอ้ย โอ้ย เชี่ย เชี่ย ไอ้เปรตแล้วก็เราก็เข้ามายังสุด map ได้แล้วนะครับเป็น map เขาเรียกว่าบ้านลับแลเลยด้วยก็ว่าได้นะเป็นบ้านที่แม่เราต้องฝ่ารถชนมาเลยว่ะซึ่งรถเนี่ยผมไม่รู้ว่าเราต้องเอารถคันนี้มาชนด้วยหรือเปล่านะรถที่ว่าเราทำการเขาเรียกว่า create มาแล้วนะครับก็คือเป็นรถประดิษฐ์มานะเนี่ยเพราะมันมีไอ้ปลายแหลมๆอยู่ที่หน้ารถด้วยนะครับถ้าเกิดเอารถธรรมดาขับเข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่พังก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราอาจจะต้องเอารถแบบนี้เข้ามาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ที่นี่คือไอ้เวเด้เข้ามาได้แล้ว กูเข้ามาได้แล้วว้าย ว้า เรามาดูกันว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรนะครับทำไมมันลึกลับขนาดนี้เข้ามาทีนี่คือ นะครับ เสียทรัพยากรไป บางเลยแบบนึง เฮ้ย มีเสียงใกล้ๆอย่าพึ่งก่อนไอ้น้องอ่ะปิดประตูด้วย เอาเลยครับบ้านลับแลนี้ผมขออะไรให้มันคุ้มค่ากับที่ผมเข้ามาหน่อยนะ อะไรอะ นั่นอะไรอะรองเท้าแตะอ๋อโอเค ตรงนี้มีกล่องแต่ว่ากล่องนี้ขอเป็นเมล็ดซีด ก็พอแล้ว <laughs> พอแล้วนะพี่มีเยอะแล้วพี่ไม่ต้องการอีกต่อไปเฮ้ยนี่ก็มีกล่องอีก จ้าเอขอซีดใจเย็นครับพี่พอแล้วไม่ต้องให้อะไรเยอะแยะขนาดนั้น นะผมจะเอาดินปืนเอาไปครับกระสุนบ้างแล้วแหละบ้านหลังนี้ผมบอกเลยเนี่ยจากที่เดินเดินค้นมาเนี่ยเหมือนจะไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะ เหมือนมันจะโล่งๆวาเวแปลกๆมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะเนี่ยเปิดก็ไม่ได้ด้วยไอประตูบานนี้ เชี่ย เป็นบ้านแทบจะเปล่าเลยนะเปล่าๆเลยด้วย แล้ว ไม่มีอะไรพอจะให้เรา คุ้มค่าการเข้ามาหน่อยเหรอ ผมรู้สึกว่าบ้านนี้มันลึกลับนะลึกลับแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยว่ะ ไม่มีอะไรเลย ที่นี่ไม่มีอะไรเลยหรืออยู่ข้างหลังบ้านหรือเปล่ามันอาจจะแอบอยู่ข้างหลังบ้านก็ได้ นะก็เป็นได้ข้างหลังเนี่ย ไปดูนึง อันนี้ก็ลองจังเลยเซอร์ไพรส์ ไหนครับแหวกแหวกโอ้โห อย่างนี้ต้อง Final ไม่ตายไม่ตายสองตัวนี่เนี่ยต้องซ้ำ ระเบิดเนี่ยได้ใช้ที่มีประโยชน์จริงๆก็ครั้งนี้ <laughs> ครั้งแรกและครั้งเดียวทำไมมันเฝ้าตรงเนี่ยเยอะจังวะเนี่ย มีอะไรซ่อนหรือเปล่าครับพี่ ตรงนี้เนี่ย อ๋อเหมือนจะไม่มีแล้วห้องฝั่งซ้ายนี่ก็เปิดเข้าไปไม่ได้ด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันอาจจะล็อกตายก็เป็นได้ครับแต่ว่ามันมีอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือไอ้ตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมืองนะมันจะเป็นเหมือง แป๊บหนึ่งครับตรงไหนวะตรงด้านล่างสุดนั่นน่ะตรง ล็อก cave มั้งนั่นน่ะ Locken Cave นะครับไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นเหมืองด้วยแล้วก็มันจะมีไม้ขวางอยู่ผมลองไปดูนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันเข้าไปยังไงนะผมก็เลยจนปัญญาแล้วก็ไปหาที่อื่นต่อแล้วตอนนี้ก็คือเรารู้แล้วว่าเราสามารถเอารถขับพุ่งชนแม่งไปเลยก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปงัดแงะหรือว่าทำอะไรมากมายเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเดี๋ยวลองไปที่เหมืองดูหน่อยละกันนะคือเหมืองเนี่ยมันมีอยู่2ที่นะ ที่แรกตรงที่ว่าเราไปเมื่อ part ที่แล้วอ่ะก็คือเป็นเหมืองปิดตายอ่ะแม่งเข้าไปไม่ได้ นะแต่ว่าไอ้เหมืองที่2เนี่ยคือมันเป็นไม้กั้นอยู่ไงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเข้าไปได้ครับแต่แค่ต้องเอารถชน พุ่งชนเหมืองก่อน นี่ไงข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหมืองซึ่งเราเข้าไปไม่ได้ต้องพูดว่าผมเข้าไปไม่ได้ในตอนแรกก็เลยช่างแม่งแล้วกันแล้วก็ไปหาที่อื่นแล้วก็เจอพื้นที่ที่มันมีไม้กั้นอีกสรุปรถพุ่งชนแม่งเลยนะครับไหนวะ ข้างหน้านั่นน่ะแต่ว่าไอ้เหมืองนี่มันเป็นเหมืองเล็กๆนะเอารถชนไปนี่รถกูจะระเบิดไหมเนี่ยโอ้ยนี่ก็ชนจัง เนี่ยครับตรงเนี้ย เฮ้ย บัดซบ ให้กูเล่นมาตั้งหลาย part นี่ไงเหมืองที่แท้ทรูไอ้เหมืองเนี่ยเข้าไปได้ เดี๋ยวก่อน มีเสียงต้อนรับด้วยอ่ะ ใช่แล้วฮะเขาคือบี้เรานั่นเองไอตัวอ้วนเนี่ยต้องยัดไป2นัดนะแล้วมันจะตายแต่ว่าตัวธรรมดาเนี่ย เม็ดหนึ่งก็ร่วงครับเพราะว่าตัวมันผอมแห้งเปราะบางมีแยกซ้ายขวาด้วยเชี่ยมีเอเลี่ยนด้วย ศูนย์วิจัยลับแน่ๆเลยว่าไอเหมืองเนี่ยเอ้ยแป๊บนึงมีไฟด้วยครับดี ให้พี่เล่นมืดๆอยู่คงไม่ไหว เพราะมันมีซอมบี้อยู่ด้วยไงน่ากลัวเนี่ยเอ้ย แถมมีเตียงอยู่ นี่ไงแถมมีเตียงอยู่ในถ้ำด้วยเนี่ยดูดิ เย็ดเค ผมว่ามันต้องเป็นอาจจะเป็นเหมืองของคนยุคโบราณก็ได้นะแบบว่ายุคสมัยที่ว่าเขากำลังขุดเหมืองเพื่อหาทองอะไรเงี้ยประมาณนั้นหรือเปล่า แต่ที่แน่คือเรามาหาของก็มีเตียงนอนด้วยอันนี้ดีหน่อยครับเพราะตอนนี้แม่งมืดแล้ว นอนในเหมืองนี่แหละ ใช่ฮะนอนในเหมืองที่มีซอมบี้เกิดครับตื่นมากูก็แตกแล้ว <laughs> โดนเด็กเนี่ย เปิดตู้เย็น ตู้เย็นมึงยังทำงานได้เนี่ยมึงเสียบกับปลั๊กอ๋อน่าจะเครื่องปั่นไฟ แต่เครื่องปั่นไฟปิดอยู่ไม่ใช่เหรอพี่ทำงานได้ไงครับ เจี๊ยพลังจิตนี่เปิดได้ เก็บขนมปังไป จากนั้นก็มีไฟให้เราอยู่ประคบประคองตัวเองไปก่อนครับตอนนี้เนี่ย แหมซอมบี้นอนอยู่ท่ามกลางศพนี่สยองใช้ได้นะเนี่ยคุณลองคิดสภาพเรานะเรานอนอยู่กับศพอะ <laughs> นอนอยู่เนี่ยแล้วปลายตีเราเนี่ยมีศพอยู่ 2-3 ตัวที่เป็นซอมบี้ด้วยและไม่รู้ว่าแม่งจะลุกขึ้นมาแดกเราตอนไหนครับ สยองไหมล่ะตรงนี้มีเหล็กด้วยเก็บ เศษเหล็กแล้วก็อะไรเนี่ย น่าจะ ก้อนทองเหรอ ก้อนขี้แป๊บนึงครับไฟฉาย ไรอะ น่าจะก้อนแร่ลอยมั้งบักเฉยๆ ตรงนี้มีกระสอบด้วยอันนี้น่าจะไปครับเป็นไอ้นั่นได้เป็นกระจกนะครับใช่มันเป็นทราย เอาละเดี๋ยวเราลองไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันก่อนนอนเพราะตอนนี้เนี่ยมันยังมืดไม่มากถ้าเรานอนเนี่ยเดี๋ยวตื่นประมาณตีสองตีสาม หรือกูนอนก่อนดีมืดร้อน <laughs> นอนก่อนดีกว่านอนก่อนเดี๋ยวก่อนนอนดื่มน้ำด้วย จะได้ ไม่ตายตอนนอนแบบหลับไหลตื่นมาหวังว่าคงจะไม่เซอร์ไพรส์ นะ แบบปลุกเฮ้ยตื่นได้แล้ว หันมาดูใครปลุกซอมบี้ปลุกครับชิบหายนะ ไม่เอาอย่างนั้นนะไปสำรวจแล้วก็ใช่จะว่าไปนะไอ้พวกอาวุธระยะประชิดเนี่ยผมยังไม่เคยใช้เลยนะ เรามีขวานนี่ไงขวานนักล่าซอมบี้ด้วยกับดาบคาตานะผมจะลองเอามาใช้ดูหน่อยละกันนะไหนๆก็ไหนๆละ ใช้ตอนเนี้ยนะ ไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> มันกำลังประสาทหลอน ใครอะผมนี่แหละกำลังประสาทหลอนใช้ตอนนี้คงจะไม่ใช่เรื่อง เปิดไฟก่อน เชี่ยเรามืดน่ากลัวจังวะเนี่ย อันนี้มันทางออกแล้วไม่ใช่ มันมีแยกซ้ายขวาอยู่เมื่อกี้นี่ไง โอ้โห มืดสนิทเลยนะ ไฟก็แทบจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ คงจะไม่เซอร์ไพรส์ เท่าไหร่นะ อ๋อตรงนี้เป็นเหมืองตันไงครับนี่ไง มีแค่เศษเหล็กกับไอ้นี่ หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว อันนี้มันแค่ให้เข้ามาตรงนี้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันเป็นก้อนแร่นะ นั่นเหมือนให้เราขุดฟาร์มได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่นี่คือไอเกมนี้นี่มันเหมือนจะไม่มีให้ craft pickaxe นะ ผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะฟาร์มได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่นี่คือเหมืองนี้ <laughs> ให้กูเข้ามาเพื่อ แค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรเลยแบบมีแต่อาหารเนี่ย กับเอาน้ำอีกขวดนึงแค่นี้ กับโทรศัพท์ด้วย มีโทรศัพท์ด้วยผมมันไม่น่าใช่ยุคโบราณแหละอาจจะเป็น คนที่มาหลบหนีซอมบี้ก็ได้แล้วอยู่ในถ้ำ งั้นเอาเป็นว่าไปครับกลับละกันผมว่า น่าจะค้นไปหมดแล้วนะผมว่า ค้นหมดแล้วแหละแล้วก็ผมว่าไอเห็นเขาบอกว่ามันมีปืนกลอยู่ในเหมืองผมว่าไอเหมืองไอตรงที่เราไปอ่ะที่ว่ามันบั๊กอ่ะไอด้านบนนั่นน่ะเมื่อ part ที่แล้วอ่ะที่ว่ามันมีเขาขวางอยู่อีกชั้นนึงอ่ะ ผมว่าไอตรงนั้นแหละมันมีปืนกลนะเพียงแต่ว่ามัน บั๊กแล้วผมเข้าไปไม่ได้ เข้าไปเอาไม่ได้ เฮ้ยก็เลยอดเลย ปืนกลแต่ก็ช่างมันเถอะกูข้ามมาแล้ว โคตรไร้ประโยชน์เลย <laughs> ปืนกล เพราะว่าถ้าเกิดเราเจอเองเนี่ยมันจะดีกว่าไงปืนเนี่ยเราจะได้ลูกกระสุนมาด้วยไงเราจะได้ลูกกระสุนมาแต่ไอ้นี่ไม่มี เราก็เลยต้อง craft เองแล้ว craft เองนี่ใช้แร่โคตรบานเลย ก็เลยแบบว่าช่างแม่งเถอะกูใช้ปืนอื่นก็ได้เอ๊ะตรงนี้มันเหมือนมีรถให้ขับได้ มันไหนไง ตรงนี้มันเหมือนบอกว่ามันนั่นน่ะมัน mark บอกอยู่ใน map มีรถคันส้มก็คือรถให้ขับได้ อยู่ เดี๋ยวนะ ไอ้รถนี่ กูจำได้ว่ามึงหายไปตั้งแต่ part 4แล้วนะ <laughs> ก็ยังโผล่หน้าไม่ใช่เห็นอีกอะ ไอ้รถคันนี้ไงที่ว่าผมจอดทิ้งเอาไว้เมื่อ part ไหนสัก part นี่แหละแล้วมันหายแล้วตอนนี้แม่งโผล่มาเฉย ช่างมึงเถอะมึงอยู่เนี่ยต่อไปฉันจะไม่เอาแกกลับบ้าน จงสำนึกโทษตรงนี้ซะ ท่ามกลางหิมะผมว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยมันตอนจะเริ่มสตาร์ทอะตอนจะเริ่มขับอะมันโคตรเอื่อยเลยนะผมว่ามันเอื่อยมากเลยครับแล้วตอนเลี้ยวนี่โอ้โหเลี้ยวโคตรช้าโคตรอืดเลยเหมือนกับว่า เราปลุกคนเพิ่งตื่นนอนอะแล้วก็แบบเอ้ยทำงานหนักๆหน่อยแบบไม่ไหวครับพี่ ผมแบบว่า <laughs> ให้ผมนอนก่อนได้ไหมอะไรประมาณนั้นเลยเหมือนกูปลุกคนขี้เซามาขับรถเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า ลองขับรถอีกคันหนึ่งแล้วก็ลองมาใช้ดูแล้วกันนะว่ามันจะเร็วกว่าคันนี้หรือเปล่าคือคันนี้เนี่ยจะเลี้ยวหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยโคตรช้าเลยเนี่ยดูดิ จะเลี้ยวอะไรเงี้ยแล้วก็ใหญ่ด้วย กว่าจะไปเพราะงั้น เราก็มีแร่เหลือเนอะเหลือหรือเปล่า ไม่รู้เหลือเยอะหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าที่แน่คือก็ อาจจะพอ craft ชิ้นส่วนได้บางชิ้นส่วนมั้งก็ไม่รู้เหมือนกันเช่นแบบว่า craft โครงรถได้แต่ craft ล้อไม่ได้ <laughs> แล้วมันจะเรียกรถเลยนั่น ก็ไม่รู้แหละลองดูก่อน เราจอดเอาไว้ตรงนี้แหละ ไม่อยากให้มันเป็นภาระอยู่ด้านในเหนื่อยกว่าจะเอาเข้าเข้าออกออกมาฮะเราจะมาลองขับอีกคันหนึ่งดูก่อน รถ ใจเย็น เสียตูดนะเนี่ยตอนครับนี่ไงซื้อ190อุ๊ย อันนี้เหมือนจะใช้แร่เยอะด้วยนะ เร็วไงกูมีเยอะกว่าอ้าว เฮ้ยเกียงเลยเหรอ มันบอกเราไม่มีแร่แต่ว่าตรงนี้เนี่ย397 What the fuck What the fucking shit man เฮ้ยกูต้องปั๊มอีกรอบเนี่ย <laughs> เมื่อกี้กูต้องปั๊มอีกรอบนะ อ๋อเหลือ17มัน delay ก็ว่าแร่มัน delay สองก้อนนี้ก็หมดแล้วเนาะ ก็ได้ งั้นเราจะไปปั๊มอีกรอบหนึ่งกันครับ รถคันนี้ก็จอดเอาไว้เนี่ยกูขี้เกียจขับออกไป ว่าจะไปขับคันนู้นมันบอกก็มาดิครับท้าพี่เด้อน้อง อ้าวมันบอกกูตายตั้งแต่3นัดแรกที่มึงยิงมาแล้วมึงกราดสมดแม็กไปละ ส่วนไอ้คันนั้นทิ้งเอาไว้เนี่ย <laughs> ขี้เกียจขับแล้ว จอดรอไปเลยนี่ไงไม่ขับไวกว่าเยอะแถมขับคล่องมากแล้วคุณเชื่อเปล่าว่าตอนที่ว่าผมปั๊มอ่ะ รถไม่ต้องหายแน่ๆเลยไม่ก็ล่องหนแล้วแบบ นายคิดจะไม่ขับฉันแล้วใช่ไหมงั้นกูไปแล้วนะอะไรประมาณนั้น รถแม่งจะวาร์ปหายไปเลย ประมาณว่าจะไม่อยากกลับมาให้เราใช้งานอีกต่อไป คือแบบ ไม่เป็นไรช่างมันนี่ครับ กด loot ปึ๊บ save แล้วก็โหลด คราวนี้แหละ จะแดกให้อร่อย
3 hours later.
กี่ชิ้นละ817โอ้ <laughs> พอแล้วนะถ้าเกิดแบบว่าเป็นในชีวิตจริงนี่กูเปิดกล่องจนมือเปื่อยหมดแล้วมือนี่เสี้ยนตำเละมาเลยครับผมบอกเลยเพราะงั้นพอแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว หิมะเนี่ยก็ ตกจังเลย เฮ้ย รถกูก็เยี่ยมไปเลยรถผมนั่นไงครับไอ้รถทรยศ มึงอีกแล้ว มึงหายไปอีกแล้วเหรอ มีรถเวน ดูวิกบาล ไหว อันนี้ก็ร้องคำรามแล้วอะแบบว่าเฮ้ยไม่มีรถหรือ <laughs> ให้เราไปส่งไหมส่งไปไหนแล้วส่งในกระเพาะเราเนี่ยเอ้ยไม่ต้องเลยเชี่ยอย่างเยอะตรงนี้ อย่างเยอะเลยอย่างนี้ต้องเคลียร์ก่อน เปรี้ยง เฮ้ย เปรี้ยงเฮ้ย เปรี้ยงเปรี้ยงโปรโมชั่นตัวนี้ตัวอ้วน แม่งไขมันชั้นมันหนา เปรี้ยงไม่โดนเปรี้ยง แล้วก็ไอตัวนี้ด้วย เปรี้ยงเปรี้ยง double headshot ผมมี2นัด <laughs> แล้วก็เฮ้ยเปรี้ยงรีบไปเลยเอเลี่ยนตัวนี้2นัดด้วยเฮ้ยเปรี้ยงเปรี้ยง ไอ้นี่ไม่โดนยิงสุ่ม ข้างหน้า SOS เยี่ย นึกอยู่แล้วรถแม่งต้องทรยศผมเขาสักวัน ไม่สิวันละ part มันหักหลังผมวันละ part อยู่แล้ว นะ เพราะงั้นฉันไม่แปลกใจเลยที่แกจะหายเนี่ยกูทำนายอนาคตได้ อยู่แล้วตัวนี้มาอีกแล้ว รีบวิ่งเลยครับ <laughs> ทำไมตอนจะไปเอา SOS นี่มันเยอะจังวะเนี่ย กระสุนไรเฟิลเหลือชิปหายแล้ว25นัด25เหลือไม่เยอะแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรปืนอื่นยังเยอะอยู่แต่นั่นแหละต้องยิงไปเป็นแม็กกว่ามันจะตาย นี่ถึงแล้วตู้ ได้โปรดแน่ ยังอุตส่าห์มีมา2ตัวให้กูปลานกระสุนเล่น เรียก มาอีกแล้วไอ้คันนี้ <laughs> มึงอีกแล้วเหรอมันบอกวันนี้เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเดี๋ยวกลัวไปปล่อยทะเล ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยซากุระ แต่คันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่เร็วที่สุดแล้วแหละนะผมว่า เร็วแล้วก็ขับง่ายสุดเลยครับติดแค่ว่ามัน ชนใครไม่ตายนะครับไม่ตายเลยอุ้ยเนี่ยดูดิเนี่ยถอยง่าย เลี้ยวคล่อง กระจับกระเจง รถก็หายอีกตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเรียกใหม่ก็ได้คราวนี้เราก็น่าจะได้รถครบแล้วนะครับไอ้รถที่ว่าเราต้องทำการประดิษฐ์นะ แต่ก็ ไม่รู้ว่าคันไหนดีกว่า แต่ผมว่าคันนี้เนี่ยมันดูเบาๆคล่องๆไงไม่รู้ส่วนคันนี้มันดูใหญ่ๆไงใหญ่แบบเทอะทะมันน่าจะขับยากกว่าฮึบฮึบฮึเออเออ พอว่า <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะขาดเหลือซะอีกแต่ว่าไม่อยากกลับไปปั๊มเลยนะแลกเหลือ200ปั๊มเกินมาบ้างก็ไม่เป็นไรอะ แล้วก็ ยัง ตื่นด้าน เชียนเคมีลายไฟด้วย เจ๋งดิเอาไปลองขับดูหน่อยสิว่าเร็วหรือเปล่าครับ แต่น่าจะอืดอยู่นะ โอ้มีเลื่อมทองด้วย ใหญ่ใช่ครับแต่ว่า เทอะทะเหมือนกันครับ เกะกะด้วยผมว่านะเกะกะด้วยแต่ว่าสวยนะผมบอกเลยคันนี้ ยังเจ๋งครับและรถคันนี้นี่โคตรเป็นมลพิษโลกนะครับผมบอกเลยรถมึงนี่ทำให้โลกนี่ร้อนขึ้นอีก 20% ดูควันเยอะ <laughs> กูนึกว่าเมนเผาศพเชี่ยควันอย่างเยอะ โอ้โหขโมงมาขนาดนี้มึงไม่กะจะให้กูตายดีเลยใช่ไหมเนี่ยกะแบบว่าฉันไม่อยากให้นายตายด้วยซอมบี้นะกูจะให้มึงตายด้วยควันรถกูนี่แหละประมาณนั้นเชี่ยรถนี่ ควันอย่างเยอะครับยิ่งค่ำๆนี่เห็นอย่างชัดนอนนะตื่นมา8 โมงเช้าอ๋อ ก็โอเคผมก็สำหรับเกม The Endless White นะครับ ผมว่า part นี้ก็คงจะเป็น part สุดท้ายที่ผมจะเล่นแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เล่นหมดแล้วนะไม่มีอะไรให้ทำในเกมนั่นแหละจริงแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำสักเท่าไหร่แหละนะแต่ก็เล่นจนเหี้ยอยู่ดีแล้ว <laughs> คือเราก็ฟาร์มหมดแล้วนะทั้งพื้นที่ต่างๆยกเว้นไอ้บ้านที่เป็นเหมืองอะนะที่เป็นเหมืองก็คือด้านบนนั่นแหละเพราะมันบั๊กมันเข้าไปไม่ได้มันโดนเขาขวางกั้นอยู่อีกชั้นนึงอีก นะครับโอเคก็สำหรับเกมนี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้กันนะครับเอาไว้ต่อในโปรเจกต์เกมหน้านะครับว่าจะเป็นเกมอะไรนะฮะโอเคก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้กันนะฮะ